เออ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 ตัวฉันนั้นเป็นใคร ฉันมาจากที่ใด ใครรู้บอกกับฉันได้หรือไม่ หรือเป็นคนสาขา เป็นชาวบาราจา อย่างนั้นฉันคงไม่เหมือนเขา ลงมาจากที่ใด ทำไมไม่รู้เลย ว่าเธออยู่ที่ไหนมาก่อน ฮ่ายเช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ไปถามลุงดีกว่าลุงครับ
ว่าไงหลาน
เออลุงครับทำไมหน้าตาลุงเหมือนอะไรนะในตัววันพีชนะลุง ที่ผมหัวเขาอะสีเขียวลุงมันใช้ดาบสามดาบอะลุง ลุงรู้จักเปล่า
เออหลาน ลุงไม่รู้จักหรอกน่า มันเป็นใครก็ไม่รู้ มันน่าจะหน้าตาเหมือนลุงแหละ
อ๋อครับวันนี้ลุงมีอะไรให้ผมทำไหมครับ
เออหลาน หลานไปหาเห็ดสีดำนะหลาน
โอเคครับลุง ลุงครับแล้วมันอยู่ที่ไหนเหรอครับลุง
อยู่บนเขาขวามือเราไงหลาน
โอเคครับลุงเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เฮ้ยเราขึ้นบนหิมะแล้วนะ เอ้ย ฝนตกหนาวก็หนาวเราอยู่ล่างอันนี้ดีกว่าต้นไม้ เฮ้ยหนาวเรารอฝนตกหยุดก่อนแล้วเราค่อยไปหาดีกว่าเฮ้ยฝนตกหยุดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยฝนตกหยุดแล้ว เฮ้ยมันอยู่บนเขาเนาะมันขึ้นยากชิบเป๋งเลย เฮ้ยขึ้นยังไงวะ โอเคมันขึ้นยากมากๆเราต้องขึ้นให้ได้เพราะว่าลุงสั่งให้เราเออใช่แหละเอ้ยไหนวะดอกเฮ้ยเจอแล้วดอกสีดำเห็ดหรือดอกวะเนี่ยโอเคสีดำนั่นแหละเออไปให้ลุงดีกว่าเออทางไหนวะเออบ้านทางนี้แหละบ้านเราไปหาลุงดีกว่าไปหาลุงดีกว่าลุงผมได้แล้วนะลุงดอกสีดำนะลุงผมได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูตกตายแน่ เราก็ค่อยๆลงดีกว่า เหมือนบันไดเลยเนาะ บ้านเราก็มีน้ำทำไมวะ ทำไมไม่ตั้งประตูวะ เอาน้ำทำไม เฮ้ยลงนี่ เออ เข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านก็ยาก น้ำก็ไหล เข้าบ้านโคตรยากเลยลุง เฮ้ย ไปหาลุงดีกว่า เหรอครับ มันใช่ดอกสีดำใช่ไหมครับ
ไหนแกลองให้ลุงดูสิไหน
เฮ้ย นี่หรือเปล่าลุง ดอกสีดำนี่ มันอยู่บนเขานี่
เออเออเออใช่แล้วแกทิ้งให้ลุงดิลุงขอลุงขอ
ผมต้องให้ลุงอยู่แล้วยังลุงผมทิ้งแล้วนะ
ได้แล้วแกไปไหนก็ไปเหอะ
โอเคครับลุง ผมไปก่อนนะลุง จะไปสำรวจ ไปก่อนนะครับคุณลุง ให้ไปออกข้างนอกดีกว่าว่าย ให้ออกข้างนอกดีกว่า เราไปสำรวจ ไม่มีบ้านเลยนะ เออ แล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ แปลกๆเนาะ เจอตั้งแต่แรกแล้วนะ มันเป็นอะไรวะ ที่กำบังหรือเปล่า เฮ้ย ช่างมันเถอะ แล้วไปสำรวจดีกว่า เดิน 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 เดินบนไหล เดินไปตรงตรง เออ หิน หินเยอะจัด ทำก็เยอะด้วยนะ เอ้ย อืม เฮ้ย แล้วไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ไปสำรวจดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ อะไรนั่นน่ะ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีคนด้วยแฮะ ไปหาเขาดีกว่า เฮ้ย ใครวะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ว่าไง แกเป็นหลานของแซนเดอร์หรือเปล่า ใช่แล้วลุง ใช่แล้ว ใช่แล้ว เฮ้ยลุง แล้วข้างบนอ่ะ มันเป็นอะไรหรอลุง เอ้ย เราไปดูดีกว่า อุ้ย มันมีบันไดด้วยเนาะ อุ้ย โคตรสวยเลยอ่ะ ดูฟาร์ม โคตรสวย ถ้ามีมาเรา เราคงเลี้ยงแล้วเนาะ ขึ้นดีกว่า โอ้ย โอ้โห สวยจัด แต่สูงไปนิดนึง แต่มันสวยนะ เฮ้ย สวย เออ เรามีปีกไง แล้วใส่ยังไงวะ เออ ปุ๊บ โอ้ย ใส่ตรงแบบนี้แหละ กระโดดดีกว่า โอ้ย โอ้ย จะตก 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 อุ้ย ขึ้นได้ด้วย มีพลุด้วย ขึ้นได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย จะตก โอ้โห ดีนะขึ้นได้ เฮ้ย โคตรสูงเลยอ่ะ โคตรเสียวด้วย เฮ้ย ลงดีกว่า เฮ้ย ไม่ลงหรอก เอ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตก เกือบตกเราขึ้นไม่ได้ลงดีกว่า อุ้ยเจ็บอ่ะ นึกว่าพาสนุกเออแต่พาตายมากกว่ามั้งเฮ้ยลุงที่นี่ เฮ้ยกลับบ้านดีกว่าวะเฮ้ย เมื่อกี้โคตรเสียวเลยอ่ะเกือบตายแล้วนะเฮ้ย อืมไปถามไปบอกลุงดีกว่า ลุงคะผมจะนอนแล้วได้ไหม ผมง่วงแล้วลุง
เออแกไปนอนเลย
เฮ้ยไปนอนดีกว่าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยนอนดีกว่าอืม